สวัสดีชาว Valorant Thailand ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของช่องเรา Pro Meta Valorant จะเป็นคลิปที่เรามาสรุป Meta แต่ละช่วงของปีกัน ก็ประมาณ สาม เดือนอัปเดตทีนึง ปีนึงก็จะมี สามถึงสี่ episode ประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังดีใช่ไหมครับ และข้อมูล Pro Meta ทั้งหมดนี้ เราจะหยิบมาจากการแข่งขัน VCT Valorant Champion Tour จากทุกโซนทั่วโลกเลย ผมเชื่อว่านี่จะเป็นข้อมูลที่ดีมากกับผู้เล่นทุกคน ที่ต้องการจะสร้างความได้เปรียบในการเล่น Valorant โดยการใช้ Meta เทรนด์ใหม่ๆ เพื่อเอาชนะใน rank เกม การ scrim หรือการแข่งขันก็ตาม เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน Get Money ร้านเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุด ยืนยันคุณภาพจากเกมเมอร์กว่า หกหมื่น ราย ใหม่ ระบบเติมเงินผ่านเว็บไซต์ เข้าทันทีไม่ต้องรีรอ หรือจะ pre-order เซ็ตสุดคุ้ม กับแอดมินใจดีใจดีผ่านแฟนเพจ Get Money ก็ได้เช่นกัน คิดจะเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน Get Money กันแล้วล่ะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเทรนด์ที่ หนึ่ง Agent Fade ในแผนที่ Ascent อัตราการถูกเลือกมาใช้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะแบบ Non Mirror หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และอัตราการชนะแต่ละราวแบบ Non Mirror ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขออธิบายก่อนนะครับว่า เอ็น เอ็ม ที่เราเห็นเนี่ย คือ Non Mirror คือสถิติในเกมที่ฝ่ายหนึ่งมี Agent ตัวหนึ่ง แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัวนั้นที่เป็นตัวเดียวกัน เขาจะเรียกว่า Non Mirror ครับ แบบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเกมที่มี Fade ในด่าน Ascent แล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มี Fade ทีมที่มี Fade จะมีโอกาสชนะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมาก สถิติ Non Mirror ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่า Fade เป็น Agent ที่ใช้ในแผนที่ Ascent ได้ดีมากๆนั่นเองครับเทรนด์ที่ สอง Viper ในแผนที่ Bind อัตราการถูกเลือกมาใช้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และดูตรงนี้ครับ อัตราการชนะแบบ Non Mirror เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะในแต่ละราวแบบ Non Mirror ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สถิตินี้ชี้ชัดเลยครับ ว่า Viper เป็น Agent ที่มี line-up การจ่าย skill ที่แข็งแกร่งมากๆในแผนที่ Bind ทั้งกำแพง ทั้ง smoke และรูปแบบการเดินเกมต่างๆ ขนาดที่ว่าฝ่ายตรงข้ามรู้ดีอยู่แล้วว่า Viper จะทำแบบนี้ แต่หลายๆ ครั้งมันก็ยังแข็งแกร่งเกินไปที่จะหยุดเธอได้ครับ เทรนด์ที่ สาม Killjoy ในแผนที่ Icebox อัตราการถูกเลือกมาใช้
เก้าเปอร์เซ็นต์
แต่อัตราการชนะสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะแบบ Non Mirror หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ตรงนี้ก็คือทุกแมตช์ที่มี Killjoy ในแผนที่ Icebox ครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่มี Killjoy นั่นเอง ถึง Killjoy จะมีอัตราการเลือกที่ต่ำ แต่มีอัตราการชนะที่สูงมาก ในด่าน Icebox ครับ ทุกครั้งที่มีทีมหนึ่งเลือก Killjoy แต่อีกทีมหนึ่งไม่เลือก ทีมที่มี Killjoy จะมีโอกาสชนะสูงกว่าเสมอ เหตุผลหลักๆก็คือมุมและ range การจ่าย skill ของ Killjoy ครับ ค่อนข้างพอเหมาะพอเจาะกับขนาดไซส์ในด่าน Icebox เลย โดยเฉพาะ ulti ของ Killjoy ในด่านนี้ครับ คือครอบคลุมได้ดีมากๆทั้งในการบุกและการตั้งรับ ใครเป็น Sentinel และยังไม่ได้หยิบ Killjoy ในด่านนี้เนี่ย ระวังตก meta นะ เทรนด์ที่ สี่ Skye ปะทะ KAY/O ในแผนที่ Breeze ที่เราต้องเอา สอง ตัวนี้มาเปรียบเทียบกัน เพราะว่า comp พื้นฐานของแผนที่ Breeze ครับ คือ Jett Viper Chamber และ Sova และไอหนึ่งสล็อตสุดท้ายนี่แหละครับ ที่บางทีมก็เลือก Skye บางทีมก็เลือก KAY/O ทำให้เราต้องมาดูความแตกต่างตรงนี้ และจะเห็นได้ชัดจากภาพนี้เลยครับว่า KAY/O ถูกเลือกมากกว่า แต่ทีมที่เลือก Skye จะประสบความสำเร็จสูงกว่าถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์และถ้ายิ่งพูดถึงในเรื่องของ Non Mirror เนี่ยคือต่างกันแบบคูณ สอง เลยครับ ซึ่งก็คิดได้ว่าเกมส่วนใหญ่ที่เป็นเกม KAY/O ปะทะ Skye ทางทีมที่มี Skye จะมีโอกาสชนะสูงกว่า สอง เท่านั่นเอง เทรนด์ที่ ห้า comp โคตรเทพของ จี ทู ในแผนที่ Icebox นี่คือ comp meta ที่หลาย ๆ ทีมกำลังศึกษาอยู่ครับ จี ทู ประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้ comp นี้ เอาชนะการแข่งขันในด่าน Icebox ได้ คือพวกเขามีอัตราการชนะสูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด สิบเอ็ด เกม ชนะไป เก้า เกมเลย ถึงแม้ว่าล่าสุดนะครับ จี ทู จะตกรอบไปแล้ว เพราะว่าถ้าเก่ง map เดียวเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เขาแข่งกัน Best of three แต่ยังไงก็ตามครับก็ได้มีการส่งไม้ต่อ comp นี้ให้ทีม Fnatic ที่เป็นทีมเทพประจำ อี เอ็ม อี เอ อยู่ตอนนี้จดไปเล่นตาม ใครอยากดูวิธีที่ จี ทู หรือ Fnatic ใช้ comp นี้เล่นครับ เดี๋ยวผมจะแปะแมตช์ต่างๆไว้ใต้คลิปนะ แต่หลักๆก็คือการใช้ สาม Sentinel สร้างให้ line up ป้องกันแข็งแกร่งมาก และตอนบุกเนี่ยก็เล่นกันแบบช้าๆ ค่อยๆเซตให้เป๊ะ จ่าย skill เจาะไปและเล่น post plant ถือว่า work เลยนะ เทรนด์ที่ หก Astra ปะทะ Omen ในแผนที่ Haven เนื่องจาก Brimstone กับ Viper ในปัจจุบันค่อนข้างแย่ในแผนที่ Haven ครับ ตัวเลือก controller ที่ดีกว่าก็คือ Astra หรือ Omen นั่นเอง จากภาพจะเห็นได้ว่า Omen ถูกเลือกมากกว่า Astra ไปเยอะมาก แต่ทาง Omen ก็ทำ win rate ได้แบบกลางๆ ในทางกลับกัน Astra กลับทำ win rate ได้ดีมากสุดๆ โดยเฉพาะในรูปแบบ Non Mirror ที่เป็น Astra versus Omen อีกฝั่งเล่นไป ยี่สิบสี่ เกม Astra ชนะไปถึง สิบแปด เกม นี่คือว้าวจริงๆนะครับ ถ้าเราไปเทียบ สอง ตัวนี้เจอกันใน Ascent หรือ Split มันก็จะถูๆไถๆอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินนี้ แต่สำหรับแมตช์ Haven ที่โดดออกมาถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือชัดเจนมากเลย หลักๆคิดว่าน่าจะเป็นผลของการจ่าย smoke ที่เร็วกว่า Omen ใน map กว้างๆและ line up การวาง skill ดูดครับ ก็ดูจะเซตได้ง่ายดีและมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วย โดยเฉพาะครับ โดยเฉพาะครับ ulti ของ Astra ใน map Haven เนี่ยคือดีคุ้มค่ามหาศาลมากกว่า Omen อยู่แล้ว จากสถิติทั้งหมดนี้ก็ชัดเจนเลยครับผม เทรนด์ที่ เจ็ด Sova ในแผนที่ Bind แต่นี่ไม่ใช่เทรนด์ที่ดีนะครับ เพราะว่า Sova ในแผนที่ Bind เนี่ย ตอนนี้ห่วยมากเข้าขั้นวิกฤตเลย หลังจากที่ Sova โดน nerf ไปนี่คือไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับ มันเป็นเฉพาะแค่ใน map Bind เท่านั้นแหละ ที่ Sova อ่อนลงมาก ทีมส่วนใหญ่เลิกหยิบไปแล้ว แต่ก็ยังมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังดื้อหยิบอยู่ และก็เซอร์ไพรส์อัตราชนะเพียง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์หรือจากทั้งหมด สิบเจ็ด เกม ชนะไปได้แค่ สี่ เกมเท่านั้น และถ้าดูแบบ non mirror แบบที่อีกฝั่งไม่ใช่ Sova นะครับ คือเข้าขั้นแพ้แบบ auto เลยทีเดียวเชียวสำหรับใครที่เป็น main Sova และต้องการตัวเลือกอื่นครับ Fade โลดไม่ต้องคิดมากเลย ทุก skill ในแบบ Bind นี้เนี่ย Fade เล่นได้ดีทั้งหมด มาถึงเทรนด์ที่ แปด Jett ในแผนที่ Icebox เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ Proplayer เถียงกันไม่จบไม่สิ้นครับ ถึง Jett จะถูกเลือกมาถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ที่ชัดเจนเลยก็คือเมื่อเป็น Non Mirror ทีมฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มี Jett จะประสบความสำเร็จมากกว่าเยอะจาก ยี่สิบห้า เกม ทีมที่มี Jett จะชนะไปแค่ แปด เกม คิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ตัวเลือกคู่แข่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ Chamber ครับ กดมาถือ Op แทน Jett win rate พุ่งทันที มาถึงเทรนด์ที่ เก้า Breach ในแผนที่ Haven ในการแข่งขันด่าน Haven Agent Breach เนี่ยแทบจะเป็น auto lock เลย ดูจากอัตราการเลือก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แต่กลับมาดูที่ Non Mirror ที่เดิม อัตราการชนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่มี Breach ทีมที่มี Breach จะมีโอกาสชนะแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เหตุผลหลักๆตรงนี้ผมคิดว่าเป็นการที่ทีมในการแข่งขันระดับโปรครับ เริ่มจับทาง Pattern Skill และหาทางเคาน์เตอร์ได้แล้ว ดูจากอัตราการชนะราวแบบ Non Mirror ครับ จาก สี่ร้อยสอง ราวลุง Breach ของเราชนะไปแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราวเอง นี่คือตัวเลขที่ดูแย่มากเลยนะ คือก่อนหน้านี้ถ้ามีใครมาพูดใส่ผมว่า Breach เนี่ย on ใน Haven ผมคงหัวเราะท้องแข็งใส่ เพราะว่าเมื่อก่อนครับ ทีมแข่งส่วนใหญ่เขาจะสร้าง comp โดยใช้ Breach เป็นตัวหลัก แรกๆก็ดูดีอยู่นะ แต่พอได้เห็นข้อมูล stat ในปัจจุบันแล้วก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะรับมือลุง Breach ได้แล้วแหละ เทรนด์ที่ สิบ เดี๋ยวผมจะมาสรุปตารางอัตราการชนะแบบ Non Mirror ค่า Non Mirror Win Rate เนี่ย เป็นสิ่งที่เราควรโฟกัสกันมากที่สุดครับ Chamber ที่ก่อนหน้านี้บอกว่า โอ พี หลังจากโดน nerf กับดักลดลงเหลือหนึ่งก็ไม่ค่อยเวอร์วังเหมือนช่วงแรกแล้ว ถือว่าโอเค ส่วนลง Breach ที่เห็นจากตรงนี้เนี่ยไม่แย่เลยนะครับ จากข้อที่แล้วที่บอกไปก็คือ Win Rate ที่เสียไปส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของแผนที่ Haven ทั้งนั้น นอกนั้นแผนที่อื่นยังดูโอเคอยู่ Win Rate ของ เค โอ ก็โดนดึงลงในแบบ Breach กับ Split ส่วน Omen ครับก็โดนดึง rate ลงในเกมที่ถูกเอามาแทน Duelist เช่นหลาย ๆ ทีมที่เอา Omen มาแทน Jett ใน map Breeze ก็ถือว่ายังไม่ work เท่าไหร่ ส่วน Jett ครับก็โดนดึง win rate ลงใน map Icebox เช่นกัน ที่เหลือไล่ลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค และให้เรามาโฟกัสดูที่ top สาม ครับ Fade Neon และ Raze สามตัวนี้ถือว่าเป็น top meta ที่โปรยังรับมือลำบาก เวลาที่มี สาม สาวนี้อยู่ในเกมครับ แผนมันจะยังแปลกและหลากหลายอยู่ ถือว่าเป็นตัวเลือกในการเซอร์ไพรส์ที่สร้างอะไรใหม่ๆได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ส่วน agent ที่ไม่มีใน list เนี่ย เป็น agent ที่ถูกหยิบมาเล่นไปถึง ห้าสิบ เกมนั่นเอง ก็เป็นตัวไหนบ้างก็พอจะเดาได้นะ โอเคครับ และนี่ก็คืออัปเดต meta ทั้งหมดของ Pro Meta Episode หนึ่ง ประจำปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อนๆ สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ลุยในการเล่นของตัวเองได้ หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Get Money ร้านบริการเติมเกม Valorant ที่เทพที่สุดในเมืองไทย เอาละครับเกมเมอร์ Good luck have fun และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ